มาดูกิจกรรมทางเศรษฐกิจในทวีปยุโรปกิจกรรมหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือพาณิชยกรรมครับ ตัวนี้อยู่ในหน้าที่เท่าไหร่เนาะหน้า58นะครับนักเรียนครับ เปิดอ่านดูแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับก็จะได้ความรู้แล้วนะครับ สำหรับคำถามของคุณครูนะครับก็จะถามว่า สินค้าอะไรบ้างนะครับ ที่เป็นสินค้า ส่งออก สินค้าอะไรบ้างที่เป็นสินค้าส่งออก ของทวีปยุโรปนะครับ การส่งออกนั้นนะครับเขาจะมีหลายประเทศที่ ทำการค้าร่วมกันนะครับ ก็คือในประเทศยุโรปด้วยกันเองก็ส่งไปที่ประเทศอื่นๆในภูมิภาคอื่นๆเนาะ นอกจากนั้นแล้ว ก็ยังส่งไปที่ สหรัฐอเมริกานะครับ ส่งไปที่ญี่ปุ่นนี่มาที่เอเชีย แล้วก็ส่งมาที่จีนด้วยนะครับ ได้คำตอบแล้วตอบเลยนะครับตอบเลยนะครับเลือกเลยครับ นักเรียนจะตอบได้ก็ต่อเมื่อนักเรียนดูข้อมูลในหนังสือเรียนครับ